อุ้ยขาหุ่นสาวเหลจ้าขาใหญ่ๆเลยโอ้ยอู้หุ่มนี่ขาใหญ่ขายาวเบิ่งจ้ะพี่น้องอุ้ยจุ่มนี่จ้ะพี่น้องเปิดสิ่งเลยจ้ะพี่น้องเจอจังๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอกับอีสานบ้านฉันจ้าพอกันในวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าวันนี้พาพี่น้องเขาเลาะป่าคือเก่าจ้า
ครับผมป่าบ้านน้องเมฆครับพี่น้องตำบลห้วยข่าอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลครับ
วันนี้มาแบบบรรยากาศฝนตกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้าพี่น้องรถน้ำสาวอยู่บ้านในบางจ้ามื้อนี้สิได้เก็บเฮ็ดอีหยังสิโศกสิหมานบ่จ้า
ครับ
ดอกแรกแหกหมานจ้าดอกที่สองจ้าคุมเดียวกันมื้อนี้มากับบรรยากาศฝนตกลิ้นจ้ะอีกดอกจ้าอุ้ยขาหุ่นใส่เสื้อกันฝนแล้วจ้ะพี่น้องลงเม็ดแห้งเลยฝนตกแบบหนักหน่อยเนาะ
ครับผม
สาวเหลจ้าขาใหญ่ๆเลยสาวเหลห่มนี่งามๆจ้ะหมื่นจำหน้าบ้านโอ้ยอู้ห่มนี่ขาใหญ่ขายาวพี่ไอ้อุ้ยอุ้ย
ขึ้นบ่ได้เนาะ
แม่นจ้ะอุ้ยขาเบิ่งจ้ะพี่น้องอันสอนเฮ็ดห่มนี่กอแดงจ้าดอกที่สองจ้ะสองจูมได้โอ้ยอุ้ยเสียงฝนดังมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องอุ้ยมันตกมาอีกแล้ว
แห้งเลยเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งหน่อยเนาะ
ครับผม
อือสวยแฮงตะไคร้ ละโงกจ้ะพี่น้อง
เพิ่นนี่ก็เห็นอยู่เลยคือกันเด้เนาะ
จ้ะ
บ่ทันหนาแห้งครับพี่น้อง
กอแดงจ้ะ โอ้ยหลีดีแฮะ โอ๊ยมันเป็นหมวกแก๊ป
<laughs>
กอแดงจ้า กอแดงจ้า สาวแหล่จ้า สาวแหล่จ้าป๊าดขา ฝนตกใส่หม้อออกหรอก
ดอกหนึ่งแม่ป้าหมี เห็นบ่
เห็นอยู่จ้ะ สาวแหล่จ้า จุ่มสวยๆจ้ะมีอีกอ่ะ มาเป็นหมู่เนาะ
ครับผมออกก่อนหมู่ก็จั่งซี้ล่ะ
มาดอกนึง
ได้ดอกหนึ่งเนาะ
นอกว่าแต่สิมีสาม นะเห็ดถ่านจ้ะ
เอาอีกแล้วเนาะแม่ป้าหมี
รอบสามจ้ะพี่น้อง หมู่จ้ะบ้านนี้
งานแนมบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อครับ
โอ้ย
สีเพิ่นนี่คือใบตองครับ
หมื่นคักบ้าน เฮ็ดถ่านเอิดเกิดแล้วเฮ็ดอิหยังสิเกิดบ่
เบิด
<laughs>
เฮ็ดถ่านได้ออกเฮ็ดอื่นหายากครับ ตามที่เคยเก็บเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้ะ
คันออกหลายได้แล้วครับ เมื่อวานเราได้เก็บแหน่เนาะ
จ้ะ
หมู่หนึ่งครับแวะซองเบิ่งอีก เป็นคนละห่มครับ หยิบบ่เสา <laughs> คันขาขาวก็สิเห็นดีอยู่ดอกเนาะแม่เบิ่ง
แม่นจ้ะ หมื่นจ้ะพี่น้อง นี่ถ้ารุ่นนี้นี่เห็นดี เห็นอีก น้องดำ น้องดำบ้านน้องเมฆ
ดำแฮงดำจนแนมบ่เห็นเนาะแม่พวกนี้
พูดอะ ถือฝนนำแน่เด้
ครับผม
อีก สีกระดำ
เห็นขาเพิ่นไคแหน่เลยครับ
แม่นจ้ะ
อ้ายเห็นขาเนาะ
จ้า ยังอายยัง
หญ้า
สกัดดาวรุ่งบ่
สกัดดาวหลง
ตอนเราก็เฮ็ดเรียบร้อยเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม เฮ็ดมื้อวานครับ พาพี่น้องไปส่องเบิ่งอยู่ดอกเนาะ
แม่นจ้ะ ราคาม่วนดี อีก เอ้ยเบิ่งจ้ะพี่น้อง มานเลยเรา มื้อนี้มานสีดำ หมื่นเด้อจ้ะพี่น้อง
คันฝนบ่ตกห่ำก็สิบ่มื่นแรงปานใดดอกครับ
แม่นจ้ะ พอดีเลยจ้ะนี่ พู้นพี่น้องขาเป็นขาวๆ มา
ใช่แน่แม่ป้า
เด้ อืมรุ่นนี้แจ๋วบ่ ดอกเพิ่นกรอบเด้อจ้ะนี่ แต่ว่าคันได้ถือความร้อนแล้วเหนียวหนึบกรึบ แนวใด <laughs> เกิดได้จั่งใด
อืม
จุ่มนี้สี่อืมพี่ใหญ่
นี่ดอกหนึ่งใกล้ๆถึงบ่
นี่บ่
นี่ ใส่ตาครับ อืมดอกน้าคาใหญ่ครับแม่นี่
แม่นจ้ะ มา
ยาวๆเลยครับพี่น้อง พอกันเลยมาซองเบิ่งก็พอรู้เนาะแม่พ่อมี
แม่นจ้ะ
ว่านได้เก็บหมู่หนึ่งครับ ยาวครับในนี้
อืม
แม่นเบิดได้แม่พ่อมี ทางหน้า
เอ๊ะ
นี่ดิ
อืมอุ้ยสาม เจอกันฝนมาถอดเลย
พี่อีกดอกนึงเห็นบ่
เห็นจ้ะ มาตั้งสิ จะได้ยินเสียงเสียกันฝนแน่เด้อจ้ะ
ใช่ไหมก็ถอดเลยแล้วครับ
พุ่น บางแน่จ้ะพี่น้อง อุ้ย เดี๋ยวดอกจะแตก
นี่ดอกนึง
ถอดเสื้อเลยจ้ะพี่น้อง หากกใหม่ดัง ขัวขาพอปะมีว่า อืม อีกอ่ะทั้งที่ ไปที่ อุ้ยจุ่มนี่จ้ะพี่น้อง อะ มาพี่กัน
นี่ข้างหน้า
มื้อนี้แม่ปาหมีบ่พกเสียมเลย
<laughs> พกมาวันบ่ได้จิ้มเนาะ
แม่นจ้ะ
บ่หมานครับ ตื่นเสียมตื่นกระตาละ
คืออยู่
แต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ไปไสแล้วครับ คันแนว
เจอหยังอ้าย
เจอจังๆ
<laughs>
<laughs> เออ
อ้ายงงมาทางพี่ก่อนนะ
ปานนี้บ่เป็นเลย
เอ้ย
พอกันเลย
เจอกันแล้ว
ไปนำเห็ดปวกเห็ดละโงกก็ส่องเบิ่งอยู่ครับมื้อวานก็บ่ได้เนาะเห็ดปวก
จ้ะ
มื้อนี้เอาแนวเห็นก่อนครับ ยังผมแบบว่าเห็ดถ่านนี่ออกครับบาน
ตามานแม่ปามีทำงานอีกละ
ถือว่าออกหลายเนาะแม่ป้าหมี
จ้ะ ออกหลายจ้ะพี่น้อง
เอาเลยเห็นอยู่
พี่มาทางพี่
<laughs> ทางไหน
พี่มาทางพี่บ้าน แต่ว่าเปิดออกก่อนเจนขาดีเนาะ
ครับผม
นี่ดิ ไปตองเงื้องๆนี่แม่นเบิดล้านนั่นดี
นี่ก็แม่นครับ
นั่นได้ เฮ็ดคือดำหน้าบ่
<laughs>
<laughs>
กำลังพอดีเลยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ มา หมอเจาะกันพอดี พี่อ้าย
โอ้ เดี๋ยวมงมงเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ยยาวไปพุ่นเลยตัว ซ่อมเบิ่งแต่ขาเพิ่นแล้วครับพี่น้อง
ถือไฟกล่องแห่งขาวเนาะ
ครับผม
ใกล้ๆกันดอกหนึ่งก็บ่ใหญ่ดอกหนึ่งก็น้อย
บรรยากาศก็แจ้งดีเลยครับ เอออายหวนๆเลย
เจอจังๆอายว่า
จังๆเลย นำหาเห็ดอื่นจนว่า
และ
เอาเลย จะได้คือหวีแท้
สกัดดาวรุ่ง
เนี่ยไปใส่มีแต่เห็ดบ้าน
นี่
แต่ว่ากล่องก็อาจสิไปยาวแห้งบ่ได้เนาะบางเทื่อครับ เพราะเพิ่นหกครับพี่น้อง
ดอกนี้บ่เอา หลุมลงก่อน โอ้ยพี่น้อง
ดอกใหญ่ดอกน้อยเนาะ
จ้ะ
มีเบิดครับ
เพิ่นเมิน อืม คนเอาถ่าน โอ้งาใหม่ฮะตกใจเบิด <laughs> เกือบแลน กันมาคนเดียวแลนแล้วอ้าย
ไปเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็นอนในนี้เนาะ
แม่นจ้ะ นางงามบ่ดอก
หลายหลุมครับนี่ดิพอได้บ่
พี่พี่ แอลเคสได้อายอย่าหมุนแอวแห้ง <laughs> อวยไหมจ้ะพี่น้อง หมู่เดียวกันนะจ๊ะ พอปามีแอลเคสหมุนไปเลย พี่อะพี่ แม่นบ่ เป็นสันจ้ะพี่น้อง พอดีงามๆเลย มา เปลี่ยนท่า แต่ฝนบ่ห้ามสิเขาท่ากว่านี้อยู่ อุ้ยอิหยัง <laughs>
เฮ้ยได้เก็บคักๆพี่น้องนะผม
เปิดซิ่งจ้ะพี่น้องเปิดซิ่ง
เพิ่นยังนำเฮ็ดนาแหล่อยู่ทั้งเฮาออกก่อนครับเริ่มห่างเนาะนาแหล่
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับเฮ็ดที่ออกทีเฮา <laughs>
<laughs>
เอาคน หลายหลุนเนาะแม่ป้าหมี
อืม แม่นจ้ะ นั่นบ่เอาจ้ะ
เอาได้เอาได้แล้วครับ
ดอกนี้ก็บ่เอาอะ
แต่ว่ากันถือความร้อนแล้วนั้นดีเบิดเด้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะนึกเบิด
ปัญหาคือก่อนสิฮอดบ้านนี่ครับ เพิ่นกรอบครับ
แต่ว่าบ้านบ่ไกลเนาะ
ครับผม
บ้านแม่ป้ามีห่างจากป่าเฮ็ดจักกิโลอ้ายประมาณ
โอ้โลเดียวกันนะ <laughs>
มันอีกสองดอกสวยๆ
ครับ
โลเดียว บ้านห่างจากป่าเฮ็ดโลเดียวเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้แตกเลย พี่ มื้อนี้ป่าคือมิดแท้
ฝนตก
<laughs> ฝนนี้ ฝนตกมีไฟมา พอปะมีว่าแม่นเบิดโขงเขตนี่
<laughs> สองกระตาหาเอาบ่อยู่หรอกครับ แบบนี้
นี่ <laughs> ถ้าเพิ่นออกออกหลายแต่พี่น้องเฮ็ดทาน
ออกแบบเดียวกันกับเฮ็ดหน้าเหล่ครับ
จ้ะ
ถ้าพี่น้องดุดปลาเข้าไปเลยแล้ว มันออกหกแน่ครับ
แม่นจ้ะ
แต่สิทายยากแน่เนาะแม่ป้า
จ้า ถ้าเพิ่นบ่มื่นสิได้ฟีลกว่านี้อยู่ มึงนี่
มันเบิดเนาะ
จ้ะ
แต่ละห่มดอกก็สิบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง
จ้ะ
บางเทื่อก็ดอกบางเนาะบางเทื่อก็หัวมันหม่นดอก
ดอกนี้ ห่มนี่บางเนาะ
แม่นครับ
ของทางไหนใส่กระตาก็
ทางไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
วีวับแน่แล้ว
แม่นเบิดตัวนี่ ก็ยังว่าแม่นเบิดบ่
เบิดเนาะ
ห่มนี่ดอกบ่หนาปานใด
หลังของใหม่ อ้อมไปหุ่นอีกเด้อครับ ยังบ่ทันเบิดอีกบ่แม่ปั๊ม
บ่บ่ พี่
โอ้ยังน้อยอยู่เนาะ
จ้ะ
เปิดออกเปิดออก
เราก็เอาแต่ดอกใหญ่ดอกน้อยเราก็บ่เอา
มาไว้เก็บมื้ออื่น จัด
จัด อื้อหือ
มีอีกบ่
นี่พี่พี่โอ้ยตายเอง
จะได้
พาพี่น้องเฮาเบิ่งก่อนนี่ เบิ่งแหน่จ้ะพี่น้อง
เห็นบ่น้อบ่ทันได้เปิด
พี่
โอ้
หัวเป็นน้ำๆเลยบาดนี้
ยาวไปเลยเลยครับโอ้ โอ้ครับ ฮะกันมันสีบ่คือใบตองนี่สิ แจ่มกว่านี้อยู่
นี่คือกอแดงบ่
<laughs> สีมันคือใบตองแห้งครับ
หมู่นี้เป็นดอกน้อยเนาะ
แม่นครับ
ก็ซ้ำเฮ็ดก็หลาย ซ้ำเฮ็ดหน้าแหล่บางคนก็ ดอกใหญ่ขาใหญ่
ของผมก็บางๆเนาะ
แม่นจ้ะ นี่ก็คือกันนี่ สองกระตาเอาบ่อยู่ พอปะหมี่ว่าจ้ะพี่น้อง
คันพอคันมานก็แบบนี้แหละครับ คันบ่พอก็ย่างจนว่าเนาะแม่ปะมิ
แม่นจ้ะ
เข้าไปห่มใดก็บ่มีครับคิดว่าเพิ่นสิออกก็เย็นสิลี คันนำบ่ถือสนิทนี่ก็บ่ได้เก็บนี่
คันรู้ว่าชนิดใดออกให้ฟ้าวบาย
ว่าชนิดได้ออกให้ฝ่าวครับ ฝ่าวนำบ่
นี่อ้ายเอาทางนี้ก่อน พูดมา เฮ้ย เก็บเบิดบ่ล่ะ โอ้ยเกือบ เกือบแล้วนะเธอ ยังอะ
ใบไม้ <laughs> จับแต่สิบังนี่ใบไม้ก็ได้ ครับผมก็มาสรุปผลงานครับพี่น้อง
มื้อนี้ได้ใส่ซองกระตาจ้ะพี่น้อง เฮาก็ตามเบิ่งเห็ดปวกเห็ดละโงกเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็บ่บ่ปานใดจ้ะพี่น้องเห็ดปวกบ่เห็นพอดอกแต่ว่าก่อแดงแกงหวานก็ได้เก็บอยู่จ้ะเบิ่งผลงานโดยรวมเด้อจ้า
ผลงานเฮาหลักๆก็สิเป็นเห็ดถ่านแหล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เห็ดกอก็ออกบ่หลายเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ปลาปลายครับ
หลักๆเลยจ้ะพี่น้อง น้องดำจ้ะมื้อนี้ออกใหม่เนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
รุ่นเปิดซิ่งเลยจ้ะพี่น้องเจอจังๆพอปะมีว่า
ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็สองตาคือเก่าเนาะแต่ว่าพิเศษก็เป็นเห็ดถ่านแล้วครับ
แม่นจ้ะ จ้ามื้อวานนี้ก็ได้เก็บแน่เนาะอ้ายเนาะเห็ดถ่านจ้ะมื้อนี้แต่ว่าก็นำเบิ่งเห็ดละโงกเห็ดกอก่อนจ้ะพี่น้องจังได้มาเลาะเบิ่งหน่อยเนาะ
ครับผม เห็ดผึ้งก็บ่เห็นเนาะ
จ้า
เห็ดอิหยังเห็ดปวกทั้งปวกขาวปวกน้ำแกงปวกนี่เลาะหาเบิดซุปวกครับปวกขาวปวกแดงบ่พ้อพ้ออย่าง
แม่นจ้ะ หลักๆมื้อนี้น้องดำจ้ะพี่น้องผลงานมื้อนี้หมานสองกระตาจ้ามาแบบบรรยากาศฝนตกห่ำหน่อยเนาะ
ครับผม
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปส่องอีสานบ้านฉันในเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า